สวัสดีครับ GM Artto กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีของเก่ามาขายนะครับ ก็เป็นของที่มีคนขอเข้ามาพอสมควรไม่ใช่พอสมควรครับเข้ามาเยอะนะครับ น่าจะมีใครเอาไปใส่นักแข่งสักคนเอาไปใส่นะครับ ช่วงนี้แล้วก็เกิดดังขึ้นมานะครับ ความจริงชุดนี้ย้อนไปดูได้พี่บอกว่าพี่ชอบชุดนี้พี่ว่ากางเกงมันสวยนะครับ เสื้อมันสวย แต่ว่าไม่มีใครสนใจพี่นะครับ ตอนนั้นอุ่นน้ำตาจะไหลเศร้านะ ก็ไม่มีใครเชื่อพี่ไงชุดพี่ตูนพี่ก็บอกว่าสวยนะก็ไม่มีใครเชื่อพี่ไงกางเกงอ่ะ ไอ้หน้ากากไฟพี่ก็บอกว่าสวยนะไม่มีใครเชื่อพี่ไง นะ อยากได้ไม่ดีตอนเนี้ยอยากได้เบซี่นะ ก็รอกันต่อไปนะครับ แต่ว่าชุดที่จะกลับมาในวันนี้นะครับ ก็มีหนึ่งในชุดพวกนี้แหละนะครับ ที่อยากได้กันเข้ามานะครับ เรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะชุดในกิจกรรมนี้จะมีค่อนข้างหลายชุดนะครับ แต่วันนี้ขอรีวิวให้ดูแค่5ชุดละกันนะชุดแรกที่จะอยู่ในกิจกรรมนี้นะครับ ก็คือชุดนี้แหละนะแพ็คอาคิ แพ็คอาคิความจริงชุดนี้เท่มากๆนะครับ มีทั้งหมด5ชิ้นเสื้อกางเกงรองเท้าผ้าปิดปากทรงผม นะเป็นชุดสไตล์แบบญี่ปุ่น ดูหรูหรารวยๆนะครับเฟี้ยวๆหน่อย ใจกับพี่โรนัลโดของเรา รีวิวได้เลยดีกว่านะรีวิวเลยดีกว่า ไหนก่อนดี ขากางเกงขามันยาวไปบังรองเท้า ขอเปลี่ยนแป๊บ เนี่ยมา part แรกนะเป็น part ทรงผมทรงผมมันมีเฟียวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากเลย เนื่องจากว่าสีสันมันสดใสมากนะสีส้มสลับกับสีฟ้า ซึ่งเป็นสีแบบแป๊ดๆนะใครที่ชอบสีแบบแป๊ดก็จัดไปนะครับ ส่วนที่2เป็นส่วนหน้ากากนะครับหน้ากากอันนี้ก็สวยจะเป็นลายปลาคาร์ฟนะปลาคาร์ฟก็สื่อถึงความมั่งคั่งอายุยืน ด้วยหรือเปล่ามั่งคั่งอะใช่อายุยืนด้วยหรือเปล่าจำไม่ได้ละของญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ ตัวเสื้อจะมีความเป็นญี่ปุ่นโบราณผสมผสานกับยุคใหม่นะครับ เสื้อเนี่ยจะเป็นคล้ายๆเสื้อคลุมแบบญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่ามันปกติมันจะคลุมแบบแขนยาวๆใช่ไหมแขนยาวๆเสื้อแบบโค้งๆอันนี้มันจะปรับแขนให้เป็นแขนจ้ำนะครับ แล้วก็มีติดซิปด้วยนี่ ข้างในจะเป็นเสื้อฮู้ดนะครับ เอฟเฟกจะมีเอฟเฟกน้อยๆนะไม่เยอะมากตัวนี้เอฟเฟกจะเป็นสีทองของปลาขยับได้นะ รองเท้าตัวนี้จะเป็นรองเท้าลายปลานะจะเป็นปลาโค้อยู่เนี่ยเห็นปะตรงนิ้วก้อยสองข้างนะ และ กางเกงความจริงพี่ชอบมากเลยนะกางเกงพี่ว่ามันสวยมากเลยนะ แต่ยังไม่มีใครว่ามาสวยกับพี่เลย ต้องมีอนาคตมันต้องมีคนที่เล็งเห็นความสวยงามในกางเกงตัวนี้ดู นะ สวยจะตาย ติดรองเท้าแป๊บหนึ่ง นี่สวยจะตายคล้ายๆยากุซ่านะครับกางเกงตัวนี้แต่ว่าลายจะเป็นลายญี่ปุ่นเหมือนกันแต่ว่ายากุซ่านี่จะมีหน้ากากใช่ไหมแต่ตัวนี้จะกลายเป็นลายของปลานะครับซึ่งสีทองเป็นสีทองที่สวยนะครับถ้าน้องสังเกตเห็นสีทองมันจะแบบวิงวิงนะฮะเงาเงาตัวนี้ ชอบกางเกงตัวนี้สวยนะครับสวยนะครับ เตือนแล้วนะว่าสวยนะครับ นะ ชุดต่อมาที่จะมาในกิจกรรมนี้นะครับก็คือชุ
เป็นที่หนึ่ง คุณต้องมีที่หนึ่ง
ดอาทิตยาอยู่หนใดอาทิตยาน่าจะอยู่ที่คาเบล่า
Keep climbing those
ถูกต้อง นะ ชุดอาทิตยานะครับก็เป็นชุดไทยของเรานั่นเองมีทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันนะครับเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมเรียกได้ว่าสวยทั้งตัวแต่พี่ไม่ค่อยชอบรองเท้าพี่มันทองไปนิดนึงนะครับ ให้ดูแบบใกล้ๆกัน ให้ดูแบบไกลๆสิ นี่นะครับ รีวิวได้เลยอะเพราะว่ามันชุดมันแยกชิ้นกันชัดเจนนะครับเสื้อก็จะเป็นทรงผมก็จะเป็นทรงผมแสกก้านนะครับแล้วก็ <coughs> เกล้ามวยไปข้างหลังมีปิ่นปักผมอยู่ด้วยส่วนสำหรับตัวเสื้อนะครับก็จะเป็นเสื้อแบบชุดไทยมีสบายสวยงามอารามตานะ ไหนๆก็ไหนมาเปลี่ยนให้ดูจะได้รู้ว่านี่จงกระเบนข้างล่างนะครับจะยาวประมาณนี้นะครับแยกกับส่วนเสื้อ ส่วนรองเท้าเป็นส่วนที่พี่ไม่ชอบที่สุดละพี่ว่ามันทองไปนิดนึงนะครับใครชอบก็ใส่ได้นะสำหรับชุดนี้ ชุดต่อมาชุดที่3ใน กิจกรรมนี้นะครับ
Who's coming to my concert?
ก็คือชุดแพ็ควิกตอเรียนั่นเองนี่ ชุดนี้เขาเอาส่วนไหนไปใส่กันนะพี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเท่ทั้งตัว บอกเลยเท่ทั้งตัวมีทั้งหมด4ชิ้นเสื้อกางเกงนะครับรองเท้าแล้วก็ทรงผม นะ ให้ดูแบบไกลๆก่อน นี่ ให้ดูแบบใกล้ๆ นี่นะครับขอเปลี่ยน บางชิ้น จะได้ชัดๆ พาแรกเป็นทรงผมนะครับทรงผมจะปาดข้างนะครับแสกข้างปาดเป๋ไปหนึ่ง ฝั่งซึ่งต้องบอกว่าสีนี้เป็นสีที่ค่อนข้างสวยนะไม่ค่อยเห็นทรงผมสีนี้ใน Free Fire สักเท่าไหร่นะครับแต่พี่ว่าทรงมันแบบ ไม่ค่อยเข้ากับตัวพี่ที่พี่ชอบเล่นนะ กางเกงนะกางเกงเป็นกางเกง ขายาวนะครับเป็นกางเกงสแล็กแต่ว่ามีการแบบว่าตัดขาด้วยโชว์แบบขาอ่อนนิดนึงนะเซ็กซี่หน่อยๆ นะครับ ต่อมานะครับตัวเสื้อและรองเท้า <coughs> เสื้อเป็นชุดสูทนะครับทักซิโด นะ นี่ สีดำนะครับ สวยงามรองเท้าก็เป็นรองเท้า หนังนะครับแต่ว่าหุ้มข้อขึ้นมานิดนึง นี่อยากได้มาแล้วนะครับสำหรับชุดวิกตอเรียน นะ ต่อมานะครับสองของต่อมานะครับคือ ขอแอบปิดก่อนแอบปิดก่อนเดี๋ยวเยอะเดี๋ยวเยอะเดี๋ยวเห็นของเยอะไม่ได้หรอก เลื่อนลงไปเลื่อนไปหาแป๊บนึง เลื่อนไปหาแป๊บนึง เอ้ยพี่ต้องมีอยู่ในตัวดิไม่ต้องเลื่อน ทำไม เปลี่ยนไปใส่ตัวผู้หญิงก่อน
My friends call me the
นะ มันคือชุด Angel กับ Devil นะครับ ชุด Angel กับ Devil ชุดนี้นะครับ Little Devil มันจะเป็นแบบใส่ทั้งตัวนะครับนี่ก็เป็นแบบนางมารนิดนึงนะ ส่วนชุดนี้นะครับเป็นชุด Angel นะครับอันนี้ก็จะเป็นนางฟ้านะ นี่ ซึ่งทั้งหมดนี่จะ มาในกิจกรรม
Don't let anyone spread your
เดียวกันนะครับ
Get your body moving.
Fly in the
From Twists.
กิจกรรมที่จะมาก็คือกิจกรรม กล่องโทเค็นนะครับราคากล่องละ25เพชรเหมือนเดิมนะเราจะเริ่มขายกล่องโทเค็นตัวนี้เนี่ยในวันที่17อยู่ถึงวันที่26นะครับเป็นระยะเวลา10วันด้วยกัน ซึ่งเวลาที่มันมีกล่องโทเค็นก็ยังไงก็มีการันตีถูกไหมน้องก็เอาโทเค็นไปแลกได้นะครับตัวแพ็ค Lucky Coin เนี่ย แพ็คอาคินะครับจะอยู่ที่100โทเค็น ตัวแพ็ค ชุดไทยนะครับอาทิตยาอยู่ที่80นะแพ็ค ชุดวิกตอเรียนอยู่ที่80นะครับ Angel and Devil 2ชุดเมื่อกี้อยู่ที่100โทเค็นแต่ว่าถ้าเกิดน้องอยากแลกแบบแยกๆกันนะครับจะอยู่ที่ชุดละ60ก็คือชุด Devil 60แล้วก็ชุด Angel 60แต่ว่าถ้าเกิดซื้อคู่จะ100โทเค็นนะครับราคากล่องละ25เพชรถ้าอยากได้ไปตำกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย